มาครับ วันนี้พามาชมวิธีการใช้รีโมทของเจ้า Aion Elite 490 กันนะครับ ปุ่มแรกนะครับเป็นปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ เวลาเราปลดล็อกรถเนี่ย ตัวที่จับเขาจะดึงออกมาให้เราเองเลย ปุ่มต่อไปนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทรถนะครับ เวลาเรากดค้างไว้เนี่ย ตัวรถก็จะสตาร์ทแอร์ให้เองเลย จะมีสัญลักษณ์ที่ไฟกระจกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วหน้าจอก็จะติดแอร์ก็จะติดนะครับ มาดูระบบเกียร์กันบ้างนะครับ ดันลงจะเป็นเกียร์ D นะครับ ดันขึ้นสุดจะเป็นเกียร์ R เกียร์ R ก็เวลาเราดันขึ้นเนี่ยจะมีกล้องนะครับขึ้นมาให้เราด้วยนะครับ เป็นกล้อง 360 องศารอบคันเลย ภาพชัดเจน ส่วนเกียร์ P เนี่ยให้เรากดไปที่ปุ่มนะครับ ตรงก้านเกียร์เลย โหมดต่อไปนะครับ เข้าเกียร์ N เกียร์ N เนี่ยจะสามารถนะครับใช้งานควบคู่กับตัวโหมดลากจูงได้ครับผม ให้เราเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกไปที่เมนู Chassis และ Power นะครับ ตัวนี้จะมีคำว่าโหมดลากจูงอยู่ ให้เรากดเปิดและใช้งานได้เลยครับ เราก็มาลองขยับรถกันดูนะครับ ตัวรถก็สามารถขยับได้ครับ ปิดใช้งานนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวเดิมเลย ออกจากโหมดลากจูง อีกหนึ่งประโยชน์ของตัวกุญแจนะครับ กดปุ่มล็อกรถค้างไว้นะครับ ตัวกระจกและสลูปจะเปิดขึ้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดล็อกรถแค่ครั้งเดียวเนี่ยทุกอย่างก็จะปิดเองเช่นเดียวกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาข้อมูลดีๆมาฝากอีกครับ